เจ้าสบายดี วันนี้เราก็สิมารีวิวของรางวัลที่เราได้รับจากอ่าไอวินเนาะไอบาววินอ่าพ่อพ่อค้าที่พ่อค้าออนไลน์สุดหล่อสุดฮอตสุดฮิตของอ่าเวียงจันทน์เฮาเนาะมื้อนี้อ่าน้องเมย์ได้กินอ่าคลอโรฟิลของเพิ่นเนาะแล้วก็ได้รับรางวัล แล้วมื้อนี้อ่าเพิ่นเพิ่นแจ้งมาหลายมื้อแล้วล่ะไปเอามา สองสาม มื้อแล้วแต่ก็ยังบ่มีเวลาเปิดเทื่อเนาะก็เลยว่า มื้อนี้เราสิมาเปิดพร้อมกัน ว่าเราได้หยังเนาะแล้วก็ สิได้ฮู้นำกันว่าทางในมีหยังโอเค เปิดเลยอะไรเอ่ยมีหยังเนาะ จาก Virgin Hit เก้าสิบ เนาะก็คนอ่านำฝากโดยบริษัทหุ่งเฮือง ขนส่งเนาะที่อ่า ขนส่งที่ฉับไวแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็บริการ บริการดีเนาะอันนี้ก็เป็น จากบริษัทหุ่งเฮืองเจ้าอามาเปิดกันเลยว่ามีหยังอยู่ข้างในเนาะ โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ข้างในก็จะเป็นโทรศัพท์เนาะ เพื่อนๆ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ ว้าว เป็นโทรศัพท์ Samsung เนาะ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม S เอ ศูนย์ สาม S นะ ท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านเอามาเปิดพร้อมกันมาทางใน มันก็จะเปิดออกมาก็จะ เป็นโทรศัพท์ Samsung เนาะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ได้จากอ่าไอ้บาววินเนาะที่จากการอ่า F โคโลฟิลเพิ่นเนาะ แล้วก็ได้รับจากการจับรางวัลประมาณต้นเดือน เจ้า ก็จะเป็น Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม S นะเจ้า อุปกรณ์ครบเนาะ ข้างในครบเลยอุปอุปกรณ์ครบสายชาร์จหูฟังเนาะทุกอย่างครบเลย กะ ก็อยากขอบใจอ้ายวินเนาะที่ให้ได้รับรางวัลมื้อนี้แล้วก็อยากขอบใจแล้วก็อยากอ่าอยากบอกว่าแรกๆก็บ่ได้ตั้งใจที่จะที่จะกินดอกคลอโรฟิลเพราะว่าคลอโรฟิลคิดคิดในในความคิดนี่คิดว่าคลอโรฟิลชนิดใดก็คือสิคือกันหมดว่ากินมาหลายแล้ว แต่หลังจากที่ที่ที่กินของอ้ายวินแล้วเนี่ย มันจะช่วยในการอ่าระบบขับถ่ายเอยอะไรเอยอ่าท้องไส้เฮาหรือว่าทุกอย่างเนี่ย มันจะดีไปหมดเลยเนาะมันความรู้สึกหลังจากกินไปได้กระปุกหนึ่งเนี่ย มันจะดีมาจากที่เฮาเฮากินเผ็ดแล้วที่ว่าเฮาเฮามักเจ็บท้องบ่หรือว่าท้องเสียบ่จั่งซี้พอเฮากินเข้าไปจั่งซี้เนี่ยมันก็จะเฮ็ดให้ลำไส้เฮาหรือว่าระบบขับถ่ายของเฮาปรับแล้วก็ดีหมดแล้วก็จะช่วยในการลดลดน้ำหนักนำเนาะเพราะว่าน้องเมย์ก็จะควบคุมน้ำหนักอ่าควบคุมอาหารไปนำแล้วก็กินกินคลอโรฟิลอ่าไอเวนนี่ไปนำแล้วมันก็จะช่วยเฮ็ดให้อ่าน้ำหนักเฮาลดลงตามธรรมชาติโดยที่เฮาบ่ได้ได้กินยาลดความอ้วนเนาะอ่าน้องเมย์จากน้ำหนักเจ็ดสิบตอนนี้เหลือหกสิบกิโลภายในภายในเดือนเดียวอ่าก็ก็อยากแนะนำเนาะอ่ามันจะได้หลายๆอันหลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นอ่า เอฟ จากไอวินนี่ราคาก็จะตกอยู่แค่ประมาณ สองแสนสิบสองพัน เอฟ ครั้งแรกนี่ได้เงินแสนหนึ่งได้ได้ของรางวัลมาเรื่อยๆเนาะตอนเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นก็จะมีของแจกของแถมให้เฮาหลายอันหลายอย่างแล้วก็ตอนแรกก็ลอง เอฟ มากินเบิ่งก็ติด เอฟ ย้อนเพิ่นบอกว่าเอ่ออะไรก็ที่ว่า เอฟ อ่าร้อยร้อยทานทำอิฐจะได้เงินหนึ่งแสนแถมฟรีนะพอพอเฮา เอฟ แล้วเฮาเห็นเงินแสนเฮาก็ เอฟ เอฟ แต่ว่า เอฟ มาแล้วพอพอมากินแล้วนะก็รู้สึกว่ามันดีดีจริงอ่ามันรสชาติหอมหวานเนาะแล้วก็กินง่ายบ่ขิวแล้วก็เฮ็ดช่วยในช่วยช่วยทุกอย่างแล้วก็แนะนำเลยเนาะแล้วหลังจากที่อ่ามากินกระปุกหนึ่งแล้วก็กินอีกกระปุกสองกระปุกสามแล้วตอนนี้แล้วก็ทางได้รับรางวัลเป็นโทรศัพท์เนาะหลายอันหลายอย่างเพื่อที่เพิ่นจับรางวัลก็ขอบใจไอวินเนาะแล้วก็แนะนำเลยทุกคนถ้าใครคิดคิดคิดที่จะกินคลอโรฟิลนะแนะนำเลยเด้อแล้วก็กับกับเพิ่นจะบ่ได้แต่บ่ได้แค่คลอโรฟิลเนาะจะได้ทั้งของรางวัลจะได้ทั้งอ่าความตื่นเต้นอย่างหลายๆหลายๆอย่างทั้งสุขภาพดีทั้งอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่อันชงก็จะชงกินประมาณนี้ทุกอ่าหนึ่งบวงเนาะหรือว่าจะชงใช้ชงใช้ขวดไว้กินเลยเบิดมื้อก็ได้เนาะกินกินได้เรื่อยๆเด็กน้อยก็กินได้แล้วก็กินเข้าไปเราก็จะรู้สึกว่าระบบขับถ่ายเราดีแล้วก็ท้องไส้เราดีแล้วก็จากที่เคยเป็นกรดไหลย้อนก็เซาอันนี้เคยเป็นกรดไหลย้อนก็เซาเนาะก็แนะนำเลยเนาะก็ชงใส่จอกนี้ก็กินหอมดื่มง่ายแล้วก็สะดวกสบายเนาะแนะนำเลยเนาะแล้วก็มามามาฮอดนี่ก็ขอบขอบใจเนาะขอบใจทั้งอ่าขอบใจทั้งไอวินและทีมงานที่ให้ของรางวัลมาแล้วก็ อ่า คิดว่าตัวเองเป็นเป็นผู้โชคดีจากไอวิน ปานถึกเลขสามโตเนาะอ่าคนตั้งเป็นมื้อนั้นคนเจ็ดคนเจ็ดหกเจ็ดพันคนที่อยู่ในไลฟ์สดไอวินมื้อนั้นก็ขอบใจหลายๆเนาะก็ขอให้กิจการไอวินรุ่งเรืองแล้วก็ เจริญเจริญเนาะแล้วก็ขอให้ มีผู้ติดตามแล้วค่ะมีผู้ เอฟ ของเป็นล้านๆหลายๆแล้วก็ ขอบใจในรางวัลเนาะแล้วขอบใจมามาที่นี่แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวของ รางวัลจากไอวินกันมีเท่านี้เนาะ ขอบใจหลายๆ สบายดี
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบยินดีต้อนรับสู่ Marisa Laos